สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันฟ้าใสชนชนกบุญนนท์ในรายการ Walailak Moving Forward ค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมมาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับความพร้อม ศักยภาพและความเคลื่อนไหวต่างๆ ที่เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยว Walailak เป็นประจำทาง Walailak Channel ค่ะ และคุณผู้ชมคะ จากสถานการณ์ของโควิด -19 ค่ะ ก็ส่งผลกระทบในทุกๆ ภาคส่วนค่ะ ไม่เว้นแม้แต่ในภาคส่วนของการศึกษาเองนะคะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะสถานการณ์ของโรคโควิด -19 เนี่ยก็ดีขึ้นมากๆแล้วนะคะทำให้รัฐบาลเนี่ยก็ผ่อนปลนแล้วก็ปลดล็อกนะคะในหลายๆ มาตรการให้ผ่อนคลายลงแล้วนะคะทำให้ตอนนี้ค่ะทางสถาบันการศึกษาหรือสถาบันอุดมศึกษาสามารถกลับมาเปิดการเรียนการสอนได้ตามปกติแล้วค่ะ ซึ่งตอนนี้ค่ะมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เองก็กำลังเตรียมพร้อมค่ะ ที่จะต้อนรับน้องๆ เพื่อเปิดภาคการศึกษาที่ 1 ค่ะ ประจำปีการศึกษา 2563 ในวันที่ 13 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ค่ะ และเรื่องราวที่เราจะมาพูดคุย แล้วก็ พูดคุยกับท่านอธิการบดีในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องของการต้อนรับน้องใหม่เฟรชชี่ Walailak 63 ค่ะ ตอนนี้ผู้ร่วมรายการก็อยู่กับดิฉันแล้ว ขอต้อนรับศาสตราจารย์ดรสมบัติธำรงธัญวงศ์อธิการบดีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ขอต้อนรับค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านอธิการคะ สถานการณ์ของโควิดเนี่ยน่ากลัวจริงๆค่ะ ตอนนี้ สถานการณ์ทั่วโลกแล้วก็ของไทยเป็นไงบ้างคะ
คุณฟ้าใสและท่านผู้ชมครับโรคเราวันนี้ก็ยังอยู่ภายใต้การคุกคามของการแพร่ระบาด
ค่ะ
โควิด -19 อยู่นะครับ ตอนนี้ผู้ติดเชื้อทั่วโลกก็ 9 ล้านกว่าคนแล้วล่ะครับ
ค่ะ
เสียชีวิตไปก็ 470,000 กว่าคนนะครับ อันดับหนึ่งก็ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาประมาณสัก2,200,000 คนเศษนะครับ
ค่ะ
ที่ติดเชื้อแล้วก็ยังมี ผู้ที่ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเนี่ย ในอัตราสูงในหลายรัฐทีเดียวนะครับแล้วก็เสียชีวิตไปแล้วล่ะในอเมริกาเนี่ย120,000 กว่าคนนะครับอันนี้อันดับหนึ่ง
ค่ะ
อันดับ2นี่ก็ไปที่บราซิลนะซึ่งมีผู้ติดเชื้อไปแล้วประมาณ1,100,000 คนเศษนะครับแล้วก็ เสียชีวิตไปนะครับ50,000 กว่าคนทีเดียว ก็ถือว่าเสียชีวิตไปมากนะฮะส่วนที่ เสียชีวิตไปอันดับ3นี่ก็เป็นที่ ที่อังกฤษ เสียชีวิตไป 42,000 คนเศษนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าอินเดียเนี่ยติด มีผู้ติดเชื้อเนี่ย ตอนนี้ก็อัตราเพิ่มสูงขึ้น 400,000 คนเศษอะไรเงี้ยแต่คนเสียชีวิตอย่างน้อยนะครับ นี่ก็สถานการณ์โรคยังน่ากลัว
ค่ะ
แต่ว่าประเทศไทยเนี่ยถือว่าเรื่องนี้ทำได้ดีมาก นะเพราะว่าเรามีผู้ติดเชื้อทั้งหมดเนี่ย 3,151 คนเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็เสียชีวิตไป58นะครับแล้วก็ ยังมีผู้ที่ป่วยอยู่ในโรงพยาบาลสัก71 คน นะนั่นก็ถือว่าที่ติดเชื้อก็หายไปเกือบหมดแล้วนะครับ ยังมีขณะนี้นะครับ ก็เป็นที่น่ายินดีมากว่า รายงานจากรัฐบาลเนี่ยนะครับ ว่า 28 วันละที่เราปลอดจากที่มีผู้ติดเชื้ออันเกิดจากการสัมผัสภายในประเทศนะคุณประสายก็ถ้าเป็นควอรันทีน14รอบหนึ่ง14
ค่ะ
วันก็2รอบละนะคนไทยไม่ติดเชื้อกันเองละที่ยังมีอยู่ขณะนี้คือคนไทยที่กลับจากต่างประเทศไปติดเชื้อมาจากต่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ สัมผัสเชื้อจากต่างประเทศมาค่ะ
นะซึ่งรัฐบาลเขาก็มีมาตรการในเรื่อง state quarantine เรื่องของ local quarantine ก็คือเข้ามาก็กักตัว
ค่ะ
นะก็ไม่ให้ไปแพร่ระบาดที่ไหนเอาไปรักษาเสียนะครับอันนี้ก็ ช่วยนะทำให้การแพร่ระบาดโควิด -19 ในประเทศเนี่ยนะตอนนี้ก็ ถือว่า
สถานการณ์ดีขึ้น
ควบคุมได้นะควบคุมได้นะเรา 28 วันละเราต้องถือเลยว่าคนไทยปลอดเชื้อแล้วล่ะนะ
ค่ะ
คนไทยที่อยู่ในประเทศไทยวันนี้ปลอดเชื้อแล้วล่ะนะทำได้ดีมากเมื่อเทียบกับ หลายประเทศนะที่เป็นประเทศที่ถือว่าอย่างอเมริกาเนี่ย ถือว่าเป็นประเทศชั้นนำมี เรื่องของสาธารณสุขระดับโลกหมอเก่งระดับโลกอาจารย์ โรงพยาบาลก็ระดับโลกอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
แต่วันนี้เนี่ยก็ สูญเสียยับเยินครับ อันนี้เป็น เรื่องของมาตรการเชิงนโยบาย
ค่ะ
นะที่ทำผิดพลาดไปเชิญครับคุณพระชัย
ค่ะท่านอธิการคะพอสถานการณ์มันดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะทางรัฐบาลก็ผ่อนคลายปลดล็อกหลายๆอย่างขึ้นทำให้ทางมหาวิทยาลัยเราเองสามารถที่จะกลับมาเปิดการศึกษาจัดการเรียนการสอนในมหาวิทยาลัยได้แล้ว
ขณะนี้เนี่ยทางรัฐบาลก็ผ่อนคลายไปเยอะนะเช่นเรื่องของ
ค่ะ
การเคอร์ฟิวไม่มีละ
ค่ะ
นะว่าเรื่องของการ
ปลดล็อกดาวน์สถานที่ด้วยค่ะ
เดินทางเนี่ยนะครับก็คนในประเทศก็เดินทางได้สะดวกมากขึ้น
ค่ะ
อย่างเช่นเครื่องบินเนี่ยก่อนหน้านี้ก็บอกว่าจะต้องนั่งแถวเว้นแถวนะตอนนี้ก็ไม่ต้องละก็นั่งติดกันได้แต่ก็ยังให้ใส่หน้ากากอยู่นะครับอันนี้ก็ถือเรื่องการป้องกันก็ยังต้องทำอยู่นะครับต้องระมัดระวังนะไม่ประมาทกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สำหรับสถาบันการศึกษาเนี่ยก็ชัดเจนแล้วล่ะบอกตั้งแต่วันที่1กรกฎาคมไปเนี่ยก็ให้เปิด การเรียนการสอนได้
ค่ะ
แต่การเรียนการสอนก็ทำได้ทั้งสองอย่างอย่างที่หนึ่งก็สอนออนไลน์ก็ได้หลายแห่งนะครับก็เทอมแรกเนี่ยก็ประกาศกันว่าจะจัดการเรียนการสอนออนไลน์
ค่ะ
หรือบางแห่ง จะสอน ให้นักศึกษาเข้าคลาสนะครับเข้าห้องเรียนเลยก็ได้หรือสอนปนๆกันก็ได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้ก็ทำได้ทั้ง สองสามอย่างนะครับจากการสำรวจของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เนี่ยเราก็พบว่า นักศึกษาอยากกลับมามหาวิทยาลัยนะครับ
ค่ะ
ตอนที่เทอม 3เนี่ย
คิดถึงบรรยากาศมหาลัยแล้ว
ตอนเทอม3คุณฟ้าใสเราก็
ค่ะ
สอนไปได้ครึ่งเดียวนะครึ่งเทอมแล้วก็เสร็จแล้วก็ต้องหยุดแล้วก็สอนออนไลน์ก็เราก็พยายามทำจนเสร็จแล้วก็เรียบร้อยดีแล้วก็แต่ปรากฏว่านักศึกษาก็
ค่ะ
ส่งสัญญาณมาว่า อยากกลับเข้ามาห้องเรียนอะไรเงี้ยนะครับเราก็
ค่ะ
ติดตามข้อมูลต่างๆอยู่นะฮะและพอเปิดเทอม1ปี 2563 เนี่ย เราก็พิจารณากันว่าตกลงว่าจะจัดการเรียนการสอนยังไงนะครับคือถ้าสอนออนไลน์เนี่ยในแง่มหาวิทยาลัยก็ค่อนข้าง จะมีภาระน้อย
ค่ะ
ถามเพราะอะไรก็เพราะให้นักศึกษาอยู่บ้านกันหมดเลย ก็คุณพ่อคุณแม่ดูแลลูกหลานไปกันนะครับส่วนเราก็ดูแลเฉพาะเรื่องของการสอนเรื่องการระบบสื่อการสอนอะไรอย่างนั้นก็แค่นั้นแต่ไม่ต้องดูแลนักศึกษานะแต่ว่าพอนักศึกษามาเรียนในมหาวิทยาลัยเนี่ยชีวิตของนักศึกษาเนี่ยตลอดเวลาที่อยู่ในห้องเรียนเนี่ยเราหรือแม้กระทั่งเวลาพักผ่อนเรายังต้องดูแลทั้งหมดเลยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะดูแลตลอด 24 ชั่วโมงเลย
ต้องทำหน้าที่เป็นคุณพ่อคุณแม่นะต้องดูแลหมดภาระก็เยอะกว่าเยอะใช่
ค่ะ
แต่ว่าจากที่เราตรวจสอบแล้วก็พบว่าทางนักศึกษาเขาอยากเข้าห้องเรียน โดยเฉพาะนักศึกษาใหม่นะตื่นเต้นมากจบม .6 มาเนี่ยได้เข้ามหาวิทยาลัยแล้วปรากฏว่าต้องไปเรียนออนไลน์อีกนะอยู่กับบ้านอีกไม่ได้เข้าไม่เจอเพื่อนไม่เจออาจารย์ไม่เห็นบรรยากาศมหาวิทยาลัยมันเหมือนกับไม่มีชีวิตมหาวิทยาลัย
ค่ะ ค่ะ
เขาก็ยิ่งอยากมาใหญ่เลย
ขาดสีสันไป
โดยเฉพาะปีหนึ่งอยากเข้ามามหาวิทยาลัยมากนะ
ค่ะ
หลังจากเราทบทวนกันหมดแล้วเราก็คิดว่า สถานการณ์ในประเทศก็ดีขึ้นเยอะแล้วล่ะ เราก็จะผ่อนปลนนะ
ค่ะ
เราก็จะเปิดการเรียนการสอนนะโดยให้นักศึกษาเข้าห้องเรียน
ค่ะ
มาเรียนในห้องเรียนแต่ก็ยังยึดถือแนวทางการป้องกันนะหนึ่งนักศึกษาทุกคนจะต้องใส่หน้ากากล้างมืออะไรเงี้ยนะฮะนะ
ค่ะ ก็เป็น New Normal ไปค่ะ
ก็ระมัดระวังกันนะครับแล้วก็มีการคัดกรองนะ
ค่ะ
จุดต่างๆก็ยังมีจุดคัดกรองอีกเพื่อให้มั่นใจว่าเราไม่ประมาทนะครับแต่ในขณะเดียวกันก็เรื่องของการจัดการเรียนการสอนก็พยายามให้นักศึกษานั่งห่างกันอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็เพื่อให้มั่นใจว่าเราเป็น
ค่ะ
ทำตามนโยบายของรัฐบาลแต่ก็มีปัญหาพอสมควรนะคุณฟ้าใสท่านผู้ชมฮะเพราะว่าพอตั้งให้นั่งห่างห้องเรียนไม่พอนะ
ค่ะท่านอธิการคะ
ไม่มีมหาวิทยาลัยที่ไหนจัดห้องเรียนไว้เกินสำหรับโควิดอ่ะไม่มีที่ไหนนะจัดห้องเรียนเผื่อสำหรับโควิดนะครับ
ค่ะ
อย่างบางแห่งก็ เขาต้องสอนปนๆกันนะคือบางวิชาให้มาเข้าห้องเรียนเพราะต้องจัดนักศึกษาเคยเรียนห้องเดียวต้องจัดเป็น2ห้องอะไรเงี้ยก็เลยต้องอีกครึ่งหนึ่งวิชาอีกครึ่งหนึ่งให้ไปเรียนออนไลน์อะไรเงี้ยเขาต้องทำกันอย่างนั้นแต่ของเราก็แก้ไขปัญหานะ
ค่ะ
คุณฟ้าใสแล้วก็ท่านผู้ชมโดยเฉพาะท่านผู้ปกครองฮะอยากจะเรียนให้ทราบเราพยายามที่สุดอะที่อยากจะดูแลนักศึกษาให้ดีแต่ว่า
ค่ะยังไงคะท่าน
เราก็อยากให้นักศึกษาอยู่ในห้องเรียนนะฮะเช่นห้องหนึ่งเป็น2ห้องเนี่ยเราก็จะบอกอาจารย์ว่าอาทิตย์นี้นะเข้าห้องนี้อีกอาทิตย์หนึ่งก็เข้าห้องที่2นะสลับกันนะให้นักศึกษาได้เห็นอาจารย์ตัวเป็นๆนะ
อ๋อ ได้เรียนเหมือนกันแต่แค่คนละช่วงเวลาเท่านั้นเอง
แต่ว่าห้องมันไม่พอเพราะงั้นมันอาจจะต้องเรียนกันถึงวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์อย่างเงี้ยเพื่อให้ห้องมันเพื่อให้สามารถเรียนได้ครบนะตามหลักสูตรหรือว่ารุ่นพี่ๆเนี่ยอาจจะต้องไปเรียนตอนเย็นทุ่ม2ทุ่มอะไรเงี้ยครับก็อาจจะมีอย่างนั้นบ้างก็ต้องขอเรียนท่านผู้ปกครองว่าถ้าได้ทราบข่าวคราวว่าเนี่ยมันมีการจัดการเรียนการสอนแบบนี้เนี่ยก็มันไม่สะดวกจริงก็ต้องยอมรับนะครับก็สถานการณ์โควิดมันบังคับให้เราต้องระมัดระวังนะเพราะฉะนั้นก็ต้องขอความเห็นใจความเข้าใจด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราจะพยายามทำนะคุณพระสายฮะ
ค่ะ
ผมก็ปรึกษากับทีมงานแล้วบอกเราจะพยายามจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนอย่างนี้แหละนะแต่ถ้าเราพบว่ามัน มีเรื่องปัญหาอุปสรรคแล้วนักศึกษาไม่ค่อยคอมเพลนหรือไม่ค่อยพอใจเนี่ยเราก็ดูว่าเราแก้ได้ไหมอันไหนแก้ได้เราจะรีบแก้แต่ถ้าแก้ไม่ได้เราก็จะเปลี่ยนนโยบายเลย
ค่ะ ค่ะ
ประกาศงดสอน
มีแผนสำรองไว้ค่ะ
ในห้องเรียน ก็เรามีแผนแล้วล่ะก็จะงดการเรียนการสอนในห้องเรียนแล้วค่อยกลับไปเรียนออนไลน์กัน
เรียนออนไลน์เหมือนเดิมค่ะ
ก็จะทำแบบนั้นนะครับเพราะงั้นเราก็ต้อง ดำเนินการไปแล้วก็ติดตามไปเรื่อยอย่างใกล้ชิดนะครับเป็นอย่างนั้นแต่ก็ต้องให้ผู้ปกครองเข้าใจหน่อยว่าการทำภายใต้สถานการณ์แบบนี้มันยุ่งยากจริงๆมันยุ่งยากมากนะแล้วก็เราก็ต้องดูแลเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
ระบบอินเทอร์เน็ตระบบ Wi-Fi แล้วมหาวิทยาลัยของเราไม่ได้สร้างมาเพื่อเป็นมหาวิทยาลัยออนไลน์
ค่ะ
นะเราก็ไม่ได้เราก็ลงทุนพอสมควรแต่ไม่ได้ลงทุนสำหรับจะสอนออนไลน์ 100% มันก็มีปัญหาเวลาจะใช้นะครับมันก็ไม่ได้สะดวกมันก็ติดขัดอยู่บ้างอันนี้ก็ต้องเรียนนะฮะให้ทางผู้ปกครองและนักศึกษาได้เข้าใจข้อจำกัดของเราจริงๆแล้วผมเชื่อว่าเกิดทุกแห่ง
ค่ะ ค่ะ
มหาวิทยาลัยปิดทุกแห่งในประเทศไทยเนี่ย เกิดอย่างเดียวกันแล้วเพราะรัฐบาลเขาไม่ได้ให้งบประมาณเรามา จัดเตรียมเขาเรียกว่า
ในเรื่องของระบบอินเทอร์เน็ตค่ะ
ระบบการเรียนการสอนออนไลน์แล้ว 100% นะมันไม่มีนะครับอันนี้ก็เรียนเป็นพื้นฐานให้ทราบเราก็จะเปิดให้ นักศึกษาเนี่ยผู้ปกครองพานักศึกษาเข้าหอพักวันที่ 10 กรกฎาคม
ค่ะ
2563 นะครับแล้วช่วงตอนบ่ายก็ผู้บริหารมหาวิทยาลัยก็จะพบนะกับผู้ปกครอง
ค่ะ
นะผู้ปกครองก็ต้องเข้าใจนะครับเคยเข้าในหอประชุมใหญ่ห้องเดียวตอนนี้จะกระจายไปห้องต่างๆอีกหลายหลายตึกนะครับ
ค่ะ
เพื่อเว้นระยะห่าง
ถือเป็นโอกาสที่ท่านผู้ปกครองจะได้เห็นว่าน้องๆเรียนในห้องเรียนแบบไหน Smart Classroom ของเราด้วยค่ะ
คล้ายๆอย่างนั้นนะก็เราก็ต้องก็เลยจะต้องจัดให้ผู้ปกครองเนี่ย ไปนั่งฟังแล้วคือถ่ายทอดนะ
ค่ะ
ในหลายๆห้องนะครับพอถึงวันที่ 11 เราก็จะมีปฐมนิเทศ
ค่ะ
นักศึกษาใหม่เลยนะตั้งแต่ 8:30 นลงทะเบียนแล้วก็จะมีรายการ ของส่วนกิจการนักศึกษาเขาก็
ค่ะ
ตอนผมมาผมคิดว่าไว้รักนี่มีเพลงเพราะๆตั้ง15เพลงนะ
ค่ะ
แล้วนักศึกษาก็ไม่เคยรู้จักเราก็ถือโอกาสต้อนรับนักศึกษาก็เอาวงดนตรีของนักศึกษาเรานะบรรเลงเพลงมหาวิทยาลัยให้ฟังซะหน่อยเป็นการต้อนรับนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ให้ความรู้หน่อยก็เชิญรองศาสตราจารย์ดร.นิรันดรมาแทนนะท่านเก่งมากท่านจะมาพูดเรื่องตาน้ำแห่งความรู้แล้วก็ปัญญาประดิษฐ์นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โลกมันเปลี่ยนแปลงไปมากเรื่องปัญญาประดิษฐ์เป็นยังไงเนี่ยท่านก็จะมารู้ หลังจากนั้นก็ ผู้บริหารอธิการบดีรองอธิการบดีคณบดีนะครับก็จะ กล่าวต้อนรับนักศึกษานะ
ค่ะนำทีมโดยท่านอธิการ
กล่าวต้อนรับนักศึกษานะเขาเรียกว่าปฐมนิเทศอย่างนั้นเถอะนะเป็นการกล่าวต้อนรับนักศึกษาทั้งหมดนะส่วนช่วงบ่ายก็จะมีกิจกรรมของส่วนกิจการนักศึกษากิจกรรมของศูนย์บริการวิชาการนะครับ
ค่ะ
บริการการศึกษานะฮะ แล้ววันที่ 12 ก็จะเป็นรายการที่ นักศึกษาสำนักวิชาต่างๆเนี่ยพบอาจารย์ในหลักสูตร
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นคร่าวๆวันที่ 3 กรกฎาคมก็เรียนกันแล้วล่ะ
ค่ะ
ปีนี้ไม่มีรับน้องนะฮะบอกท่านผู้ปกครองว่าปีนี้รับน้องเนี่ยเราจะเลื่อนไปเป็น ต้นเทอม2นะฮะแต่การรับน้องของ
ของวลัยลักษณ์ค่ะ
Walailak เนี่ยก็ เป็นการรับน้องแบบสร้างสรรค์นะ
ค่ะ
เราเน้นหลักนิยมกตัญญูรู้วินัยใจอาสาพัฒนาภาวะผู้นำกิจกรรมต่างๆก็จะเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ครับ
ค่ะไม่มีการรับน้องโหดไม่มีการรับน้องแบบไม่สร้างสรรค์แน่นอนนะคะ
ครับ ครับครับ
แล้วในเรื่องของ ต้องให้ท่านอธิการให้ความมั่นใจกับท่านผู้ปกครองอีกสักนิดนึงค่ะว่าถ้าส่งน้องๆมาเรียนตอนนี้เนี่ยอย่างหนึ่งเลยที่เราสามารถจะจัดการเรียนการสอนแบบนี้ได้ก็เนื่องจากว่าวลัยลักษณ์เองไม่มีผู้ติดเชื้อเลย
อันนี้
ค่ะ
เราเป็นเขตปลอดเชื้อ 100% มาตั้งแต่ต้นนะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นบุคลากร อาจารย์หรือว่านักศึกษานะเราก็ปลอดเชื้อมา 100% เราก็ดำเนินการดูแลกันอย่างใกล้ชิดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่เรื่องที่น่ายินดีจะเรียนท่านผู้ปกครองนะครับให้ทราบนะครับว่า
ค่ะ
การรับนักศึกษาใหม่ปีนี้นะเป็นเรื่องที่ มหาวิทยาลัยเราทำงานหนักมากโดยเฉพาะทีมผู้บริหารนะครับทำงานกันหนักมากนะครับแล้วตั้งแต่ผมเข้ามาเป็นอธิการบดีเนี่ย
ค่ะ
นโยบายหลักของเราก็ปฏิรูปการเรียนการสอน
ค่ะ
นะเพื่อที่จะทำให้ นักศึกษาของเราเนี่ยครับเป็นนักศึกษาที่มีทักษะการคิดวิเคราะห์สังเคราะห์คิดนอกกรอบนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นพวกนักศึกษาที่เก่งท่องจำอยู่เหมือนเดิมนะครับที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันมาเนี่ย นักศึกษาไทยเนี่ยเรียนก็เรียนแบบท่องจำเก่งก็เก่งท่องจำ
ค่ะ
คิดวิเคราะห์สังเคราะห์เนี่ยน้อย เราก็เลยปรับปฏิรูประบบการเรียนการสอนเอาระบบของอังกฤษเขาเรียก
ค่ะ
United Professional Standard Framework เอามาใช้นะครับแล้วตอนนี้อาจารย์เราทุกคนก็ผ่านการอบรมนะกรอบ UKPCF 100% แล้วก็ปี 2562 เนี่ยเราก็เริ่มการเรียนการสอนโดยใช้กรอบ
ค่ะ
UKPCF เนี่ย 100% ทุกวิชาเลยนะครับ
100%เลย ค่ะ
แล้วก็ เป็นที่น่ายินดีขณะนี้เรามีอาจารย์ของเราที่ผ่านการอบรม UKPCF เนี่ยได้รับประกาศนียบัตรนะครับทั้งหมดแล้วเนี่ย166 ท่าน นะเป็นประกาศนียบัตรระดับ Senior Fellow หรือถ้าเทียบกับคล้ายๆรองศาสตราจารย์ทางการสอนนะ
ค่ะ
40 ท่าน แล้วก็ทางด้าน Fellow นะ Fellow เนี่ยนะอีก126 ท่านนะครับก็ถือว่ามากที่สุดในประเทศไทย
ค่ะ
มากที่สุดในประเทศไทย
เราจริงจังมากกับเรื่องนี้
แล้วภายในปีนี้ก็น่าจะได้มีอาจารย์เราได้รับประกาศนียบัตร UKPCF จากประเทศอังกฤษเนี่ยคงไม่น้อยกว่า 200 นะแล้วก็คงพูดได้ว่าคงเป็นมหาวิทยาลัยแห่งเดียวในประเทศไทย
ค่ะ
นะที่ ประกาศใช้การเรียนการสอนใน ภายใต้กรอบ UKPCF นะครับแล้วจริงจังทีนี้มันมีผลอย่างไงเนี่ยท่านผู้ชมใช่ไหมท่านผู้ชมอาจจะยังอยากจะรู้เพิ่มเติมหน่อยว่าที่
ค่ะ มันดียังไงค่ะ พอนำ UKPSF มาใช้แล้วเนี่ยค่ะน้องๆเนี่ยมี feedback ยังไงบ้าง
ผมบอกว่ามันดีเนี่ยมันดียังไงนะครับอันนี้ต้องไปดูผลลัพธ์นะ
ค่ะ
ผลสัมฤทธิ์จากการเรียนปี 62 เมื่อเทียบกับ
ค่ะ
ปีก่อนหน้านี้
ค่ะ
นะอันนี้ก็ได้ทราบผลมาแล้วด้วยความน่ายินดีทีเดียว ก็คือว่า เด็กที่เรียนปี 62 เนี่ยนะครับทั้ง 3 เทอมเนี่ยนะอัตราการตกออกเนี่ยนะครับ ตกออกกลางคันเนี่ยเขาเรียก drop out นะ
ค่ะ
จากที่เคยมีอัตราสูงปี 1 เป็น 10% อะไรเนี่ย
ค่ะ
ปีนี้เหลือ 0.8%
ไม่ถึง 1%ด้วยซ้ำค่ะ
ไม่ถึง1นะเหลือ <laughs> 10 กว่าคนอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
แล้วเด็กที่ได้คะแนน 1.5 ถึง 2 เนี่ยตอนนี้ก็เหลือ 66 คน 4% นะ
ค่ะ
4% เมื่อปีที่แล้วนี่ก็
ก็ยังเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยอยู่
เมื่อปีที่แล้ว 10% อะไรเงี้ยครับนี่ลดลงมาเยอะนะครับ
ค่ะ
แต่ที่น่ายินดีก็คือว่า นักศึกษาที่ได้คะแนนนะครับ2ถึง 2.5 เนี่ย ก็น้อยนะ เมื่อกี้
ค่ะ
2หมายความว่า2แล้วก็ต่ำกว่า2ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
1.5 ถึง
1 จุด
1.99 เนี่ยอยู่
ค่ะ
4% เนี่ยแต่ว่า2เนี่ยไปถึง 2.5 เนี่ย ก็มีเพียงแค่ 14.5%
ค่ะ
14.5% แต่พอไป 2.5 ถึง 3 เนี่ยขึ้นมี 33% แล้วก็ 3 ไปถึง 3.5 มี 35% แล้วก็มากกว่า
ค่ะ
3.5 เก่งมาก ใครมาเรียนมหาวิทยาลัยได้ 3.5 ขึ้นไปแล้วคุณก็เกียรตินิยมนะ
ค่ะ
12.6% นะตอนนี้เราก็พูดได้เต็มปากเต็มคำเลยว่าเรามีนักศึกษาประมาณ 47.6% ปีที่แล้วเด็กปีหนึ่ง
ค่ะ
เรียนได้คะแนน 3.5 ขึ้นไป ถ้าบอก 2.5% ขึ้นไปนี่ฝากผู้ปกครองจำตัวเลขง่ายๆนักศึกษาของมหาวิทยาลัยรักปีหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยครับนะได้ 2.5 ขึ้นไปเนี่ย 80% คือเด็กเราเก่งจริง
ค่ะ
นะตอนนี้เรียนดีขึ้นมากนะครับจากไอ้การปฏิรูประบบการเรียนการสอนและทีนี้เราไปประเมินอาจารย์อีกว่าอาจารย์ของเราเนี่ยให้นักศึกษาประเมินดูซิที่สอนอยู่
ค่ะ
KPCF เราเป็นยังไง ปรากฏว่าเรามีอาจารย์ที่ได้รับคะแนนเนี่ยเขาเรียกดีเยี่ยมอ่ะ 4.5 ขึ้นไปถึง 5 เนี่ยอยู่ที่
ค่ะ
42% และมีอาจารย์ที่ได้คะแนนประเมิน 4 ถึง 4.5 เนี่ยอยู่ที่ 54% รวมแล้ว 60 และ 96% อาจารย์เราสอนอยู่ในเกณฑ์ดีมากดีเยี่ยม นี่ก็สุดยอดอ่ะ มีอาจารย์ได้คะแนนต่ำกว่า 4 ไม่กี่คนอ่ะนิดหน่อยนะซึ่งเราก็จะพัฒนาต่อไปอันนี้มันสัมพันธ์กันมากครับคุณฟ้าใสแล้วก็อยากจะเรียนท่านผู้ปกครองฮะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะอาจารย์มาปรับระบบการเรียนการสอนภายใต้กรอบ UKPCF ทำให้นักศึกษามีทักษะการคิดวิเคราะห์สังเคราะห์มีการสอนแบบ Project Based Case Based นะครับแล้วก็ Problem Based ต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วก็ใช้ห้องเล็กนะใช้ห้องเล็กในการสอน
ค่ะ
แล้วก็เป็นห้องเรียนอัจฉริยะเด็กสนุกสนานมากเด็กชอบ
ค่ะ
ผลการเรียนดีขึ้นนะอย่างทันตาเห็นเดิมเนี่ยคุณฟ้าใสแล้วก็ท่านผู้ชมครับ
ค่ะท่านอธิการคะ
ผมเนี่ย ตั้งใจว่าปี64นะ เด็กเข้าปี64เนี่ย นะเราก็จะประกาศ ว่า set zero เด็ก drop out จากการเรียนไม่ได้หมายความว่าเด็กที่เข้ามาแล้ว ต้องออกกลางคันเพราะเรียนไม่ได้เนี่ย เราจะให้เหลือศูนย์นะ
ค่ะ
ตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนใจนะ บอกไม่รอแล้วปี64จะเอาปี63นี่แหละ <laughs> อะไรเงี้ยนะฮะหมายความว่าเด็กที่เข้าปี63ปีนี้แหละ
ค่ะ
นะเราบอกเราจะ set zero แล้วนะ ว่าเด็กปี63เนี่ยจะไม่ให้มีเด็กต้องตกออกกลางคันเพราะเรียนไม่ได้นี่กำลังปรึกษากันอยู่นะ
ค่ะ
ว่าจะเอาจริงเอาจังนะคือของเราไม่ใช่ระบบการเรียนการสอนดีอย่างเดียวนะเรามีระบบการดูแลเด็กด้วย
ค่ะ
ดูแลให้ใกล้ชิดนะครับแล้วปีนี้ผมก็เพิ่มกลไกอันหนึ่งเรียกว่ากลุ่มเพื่อนอาทรเพื่อน เด็กสักจัดเป็นกลุ่มละ20คนนะครับให้ดูแลกันเองถ้าไปเรียนหนังสือ วิชานี้เด็กคนไหนเข้าใจดีก็ติวให้เพื่อนนะครับหรือว่ามีเพื่อนบางคนชอบตื่นสายไปเรียนไม่ทันก็ให้มีเวรเพื่อนปลุกอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ ช่วยกันปลุก
ช่วยกันปลุกนะจะได้ไปเรียนทันอะไรเงี้ยอันนี้เราก็พยายามสร้างกิจกรรมที่ดีให้กับเด็กๆให้เขาดูแลกันเองนะครับก็เชื่อว่าจะทำให้
<laughs> ค่ะ
เด็กมีชีวิตที่อบอุ่นมากขึ้น
ค่ะ
และอาจารย์ก็จะดูแลใกล้ชิดทุกสัปดาห์ก็จะอาจารย์ที่ปรึกษาก็จะชวนนักศึกษามาพบปะพูดคุย
ค่ะ
นะแล้วก็ติดตามใกล้ชิดนะครับ นอกจากนี้อยากจะเรียนท่านผู้ปกครองครับว่าเรื่องภาษาอังกฤษเป็นไม้เบื่อไม้เมายาขม
ของเด็กไทย
รวมทั้งภาษาด้วย <laughs> อะไรอย่างนี้นี่ประจานไปเลยนะครับท่านผู้ชมครับ คือเด็กไทยเนี่ยก็จะไม่ค่อยชอบภาษาอังกฤษนะตอนนี้เราก็ทุ่มเทมาก เราตั้งสำนักพหุภาษามาแล้วจ้างอาจารย์ต่างชาติมานะครับตอนนี้ อาจารย์ที่สอนภาษาอังกฤษนะครับมีอาจารย์ไทยคนเดียว
ค่ะ
<laughs> นะครับ ต้องไปคิดเปอร์เซ็นต์ 99% เนี่ยนะเป็นอาจารย์ต่างชาติเลยเป็นอาจารย์ต่างชาติหมดนะแล้วก็
ค่ะ
เขาเคยสอนกันการเรียนการสอนภาษาอังกฤษพื้นฐานเนี่ยอยู่ปีเดียว3เทอมตอนนี้เราขยับเป็น2ปี6เทอม
ค่ะ
นะแล้วพอขึ้นปี2เราก็จะให้อาจารย์ทุกวิชาเนี่ยสอนเป็นภาษาอังกฤษ 25% พอขึ้นปี3ขึ้นไปก็จะให้สอนเป็น 50% หลักสูตรภาษาไทยเนี่ยนะครับแต่จะสอนเป็นภาษาอังกฤษเยอะขึ้น
ค่ะ
ก็ ให้ผู้ปกครองมั่นใจฮะลูกหลานท่าน จะรู้จะเข้าใจภาษาอังกฤษดีขึ้นแล้วก็
สามารถใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันได้
ทีนี้ไปได้ทั่วโลกเลย
ค่ะ
นะเดินทางไปได้ทั่วโลกเลยนะครับก็เราให้ความสำคัญกับเรื่องเหล่านี้มากนะเพราะฉะนั้นก็ อยากจะเรียนยืนยันนะครับว่าลูกหลานของท่านเนี่ยมาเรียน ในมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เนี่ยมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เราจะดูแลอย่างใกล้ชิดเหมือนลูกหลานของเรานะครับอาจารย์เองก็
ดูแลเป็นอย่างดีค่ะ
ปฏิรูปการเรียนการสอนใหม่นะทำให้เด็กได้ความรู้เยอะนะขณะเดียวกันก็เราก็พัฒนาห้องเรียนเป็นห้องเรียนอัจฉริยะ
ค่ะ
นะฮะห้องแลบก็ห้องแลบอัจฉริยะ ถ้าท่านผู้ปกครองห่วงใยเรื่องของอะไรความปลอดภัยนะ
ความปลอดภัยค่ะ
เดี๋ยวท่านผู้ปกครองมาส่งนักศึกษาวันที่10เนี่ยมาดูเลยหอพักเรานะครับตอนนี้ผมสั่งล้อมรั้วใหม่หมดเลยนะครับ
ค่ะ
มิดชิดเลยก็ไม่มีแล้วครับตอนนี้จะเข้าจะออกต้องผ่าน เรียกป้อมยามตรวจกันเข้มข้นนะครับแล้วก็มีกล้อง
ค่ะ
CCTV นะคอยดูแลความปลอดภัยนะของนักศึกษาชัดเจน แล้วเด็กปีหนึ่งเนี่ยก็น่ายินดีมากในอดีตเนี่ยเด็กปีหนึ่งมาแล้วก็มาขี่มอเตอร์ไซค์กัน
ค่ะ
แล้วปรากฏว่าก็มีบาดเจ็บบางทีมีเสียชีวิต
มีอุบัติเหตุนะคะ
ก็ เราก็แก้ไขมาเป็นปีที่2ไปแล้วล่ะว่าเราเอารถยนต์ไฟฟ้า มาให้นักศึกษา มาใช้นะ
ค่ะ
ไปเรียนหนังสือเนี่ยโดยเฉพาะปีหนึ่งเนี่ยเราเข้มงวดเลยไม่ใช้มอเตอร์ไซค์ก็ปีที่แล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่อง
ไม่มีอุบัติเหตุ ค่ะ
เด็กเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตหรือว่าบาดเจ็บเพราะการใช้มอเตอร์ไซค์ของปีหนึ่งนะ
ค่ะ
แต่ปีอื่นยังมีอยู่นะครับเขาไม่เคยฟังเท่าไหร่รุ่นพี่เนี่ยรุ่นพี่ยังดื้อๆอยู่บ้างเหมือนกันนะครับแต่ปีหนึ่งเขาก็น่ารักดีเขาเชื่อฟังดี
ค่ะ
ก็คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ต้อง วิตกกังวลนะครับเราก็ดูแลได้ดีนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เราภูมิใจมากนะครับวันนี้ก็มหาวิทยาลัยเราก็ เป็นมหาวิทยาลัยสีเขียวนะ
ค่ะ
มีสวนสาธารณะเราเรียกว่าสวนไวรักเนี่ย พื้นที่ใหญ่ที่สุดจะ255 ไร่นะครับใหญ่ที่สุดในมหาวิทยาลัยในประเทศไทยนะครับแล้วเมื่อเช้าเนี่ยผมก็ไปเดินดูนะต้นชัยพฤกษ์มาออกดอกสวยจ้ะนะก็หมายว่าจะเป็นทั้งสวนสาธารณะที่ใหญ่ที่สุดในมหาวิทยาลัยแล้วก็จะเป็นสวนสาธารณะที่สวยที่สุดในมหาวิทยาลัยด้วยนะ
ค่ะ
ของประเทศไทยงั้นสิ่งแวดล้อมไม่ต้องห่วงนะแล้วตอนนี้ก็เรามีอุทยานพฤกษศาสตร์
พฤกษศาสตร์ค่ะ
มีพื้นที่จริงๆพื้นที่รวมกัน 3,000 กว่าไร่แต่เป็นพื้นที่ปฏิบัติการเนี่ยก็ประมาณสัก 3,100 ไร่นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็ไปพัฒนามีลานกางเต็นท์นะครับแล้วก็ ทำสวนสมุนไพรสวยจ้ะนะครับเพราะงั้นใครมามหาวิทยาลัยรักเนี่ยสิ่งแวดล้อมดีใครอยากไปเดิน
ค่ะ
เล่นในพื้นที่สวยงามก็ไปสวนไวรักถ้าใครอยากไปเดินแล้วมีป่าก็ไปที่อุทยานพฤกษศาสตร์อย่างนี้เป็นต้นนะครับและข่าวดีมากๆอีกประการหนึ่งก็คือเรื่องของโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ตอนนี้เฟส1เราเสร็จละนะปี
ค่ะ ค่ะ
63 64 65เนี่ยก็จะทำเฟส2นะและประมาณสักปลายปี 64 ก็น่าจะเปิดให้บริการได้สัก120 เตียงอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
เพราะงั้น นักศึกษามาอยู่มหาวิทยาลัยเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยเวลาไปโรงพยาบาลเนี่ยไปในฐานะเจ้าของโรงพยาบาลเห็นไหมครับ <laughs> ไม่เหมือนกับคนไข้ทั่วไปนะ
อืม ค่ะ
เพราะนี่เป็นโรงพยาบาลของเราเนี่ย
แล้วก็พี่ๆก็จะคอยดูแลน้องๆอย่างดีด้วยนะคะใครที่คิดว่าตัวเองอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยตอนอยู่หอพักกลางคืนเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะเพราะว่าเรามีสายตรวจดูแลด้วย
ครับ โอ้ตอนนี้รถพยาบาลหลายคัน
ค่ะ
ทำไมหลายคันมีคนบริจาคหลายคัน <laughs> อย่างนี้นะครับก็เลยทำให้เรามีรถบริการพร้อมไม่ต้องห่วงแล้วก็ถ้าคนไข้ข้างนอกเนี่ยเจ็บไข้ได้ป่วยเราส่งรถพยาบาลไปรับได้อีก
ค่ะ ค่ะ ค่ะใครที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงค่ะท่านอธิการขาน้องหมาน้องแมวนะคะก็เรามีโรงพยาบาลสัตว์เล็กให้บริการด้วย
โอ้ตอนนี้
ค่ะ
วิทยาลัยสัตวแพทยศาสตร์นานาชาติของเรานะครับเป็นแห่งแรกในประเทศไทยนะที่เป็นนานาชาตินะครับเรามีโรงพยาบาลสัตว์เล็ก
ค่ะ ค่ะ
เราเปิดให้บริการ จะ2 ปีแล้วมั้งแล้วเราก็มีโรงพยาบาลสัตว์ใหญ่กำลังจะให้บริการเร็วๆนี้สมบูรณ์นะเพราะปีนี้เนี่ยวิทยาลัยสัตวแพทย์ก็เปิดรับนักศึกษา32
ค่ะ
คนเนี่ยก็ทราบจากทางคณบดีได้ครบละอะไรเงี้ย
ค่ะ
นี่ก็ถือว่าได้รับความสนใจได้รับความนิยมดี
ค่ะ
แล้วก็มีผู้มารับบริการ พาสัตว์เลี้ยงเนี่ยมารักษาเยอะฮะถามว่าทำไมโอ้ที่นี่เครื่องมือทันสมัยมาก
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่มีคลินิกที่ไหนในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะจะมีเครื่องมือนะอุปกรณ์ที่ทันสมัยเท่ากับโรงพยาบาลสัตว์เล็กของมหาวิทยาลัยไวรักไม่มีนะครับ
ที่ทันสมัยเท่าเราแหละ ค่ะ น้องๆคะนี่คือทุกสิ่งทุกอย่างที่มหาวิทยาลัยจัดไว้เตรียมพร้อมสำหรับต้อนรับน้องๆนะคะฉะนั้นไม่ใช่แค่น้องๆค่ะที่ตื่นเต้นกับการที่จะเข้ามาเป็นเฟรชชี่ใหม่พี่ๆอาจารย์รวมถึงท่านอธิการเองก็ตื่นเต้นด้วย
เอ้า ปี2 ปี3 ปี4นะรวมทั้งนักศึกษาบางหลักสูตรปี5ปี6ก็นะตื่นเต้นจะกลับมามหาวิทยาลัยกันแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ทางเราก็ขอยินดีต้อนรับน้องๆนะคะเฟรชชี่ปี1นะคะประจำปีการศึกษา 2563 ทุกท่านเข้ามาในรั้วมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะและนี่ค่ะเป็นเรื่องราวทั้งหมดของการต้อนรับนักศึกษาใหม่นะคะเฟรชชี่ Walailak 63 ค่ะในรายการ Walailak Moving Forward วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณท่านอธิการบดีนะคะท่านศาสตราจารย์ดร.สมบัติธำรงธัญวงศ์เป็นอย่างมากเลยค่ะวันนี้ที่มาพูดคุยกับเรานะคะตอนนี้ค่ะเวลาของเราก็หมดลงแล้วค่ะดิฉันและท่านอธิการพร้อมกับทีมงานของ Walailak Channel ทุกคนต้องขอลาไปก่อนค่ะพบกันครั้งหน้านะคะในวันพฤหัสบดีนี้ค่ะเวลาเดิมค่ะบ่าย 3 โมงตรงกับดิฉันฟ้าใสชนชนกบุญนนท์ในตอนที่มีชื่อว่าเฟรชชี่ Walailak มีสิทธิ์รักษาพยาบาลอะไรบ้างนะคะในรายการ Walailak Moving Forward สวัสดีค่ะ